ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ภาพยนตร์โจ๊กเกอร์เป็นภาพยนตร์ที่เป็นกระแสในทุกๆด้านเลย ทั้งเสียงชื่นชมจากนักวิจารณ์และกลุ่มผู้ชม แม้ตอนแรกเสียงวิจารณ์จะแตกออกเป็นเสียงๆก็ตาม อีกทั้งยังรวมไปถึงข้อถกเถียงทางด้านศีลธรรมและความรุนแรงภายในเรื่องอีกด้วย แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เกือบจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเลยในตอนแรก เนื่องจากแนวคิดที่มืดมนและท้าทายกรอบภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ในช่วงนั้นเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้ผู้สร้างนั้นลังเลที่จะอนุมัติในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปก่อนการประกาศสร้างภาพยนตร์โจ๊กเกอร์นะครับ โดยในปี สองพันสิบหก วงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดนั้นกำลังหมุนรอบจักรวาลหนังฮีโร่อย่างเต็มตัว แต่ทอดด์ ฟิลิปผู้กำกับชาวอเมริกันนะครับ ต้องการสร้างภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวที่เป็นเอกเทศออกมา และเขาก็พบว่าความคิดนี้ไม่ได้รับการสนับสนุนจากทางค่ายในตอนแรกเลย โดยผู้สร้างหนังหลายคนเชื่อว่าการเล่าเรื่องราวของตัวละครที่มีความมืดมนอย่างโจ๊กเกอร์นั้นคงไม่สามารถดึงดูดผู้ชมได้มากพอ อีกทั้งตัวละครอย่างโจ๊กเกอร์นั้นเป็นตัวละครที่เป็นสัญลักษณ์ของความบ้าคลั่งและความรุนแรง ซึ่งจะนำไปสู่การเป็นที่สนใจให้กับคนหมู่น้อย ไม่มีแรงดึงดูดมากพอ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ โปรเจกต์นี้ก็ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน กว่าจะได้รับการอนุมัติและได้รับการพัฒนาที่จริงจังในตอนนั้น และหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยให้ภาพยนตร์โจ๊กเกอร์ได้รับความสนใจจากค่าย Warner Brothers คือการตัดสินใจสร้างภาพยนตร์ออกมาในรูปแบบของหนังทุนต่ำ หรือก็คือหนังที่ใช้ทุนไม่สูงมากครับ โดยโฟกัสไปที่การเล่าเรื่องแบบดราม่าและการโฟกัสที่ตัวละครหลักเพียงตัวเดียว แทนที่จะสร้างหนังบล็อกบัสเตอร์แบบซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไป แนวคิดนี้ทำให้สตูดิโอยอมรับและสนับสนุนแนวทางในการสร้างที่แตกต่างจากที่เคยมีมาครับ และในที่สุดนะครับ ภาพยนตร์ก็ได้รับไฟเขียวให้เริ่มถ่ายทำในปี สองพันสิบแปด โดยมีการถ่ายทำหลักในเมืองนิวยอร์กซิตี้และเข้าฉายในปี สองพันสิบเก้า ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้กลายเป็นทั้งผลงานที่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้และคำชมจากนักวิจารณ์มากมาย จนกระทั่งสามารถนำนักแสดงผู้รับบทโจ๊กเกอร์อย่างวาคีนฟีนิกซ์ชนะรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมในปี สองพันสิบเก้า ไปครองได้สำเร็จครับ อีกทั้งยังถือได้ว่าเป็นความสำเร็จที่เกินความคาดหมายของค่ายหนังและทีมงานมากๆ ความท้าทายในการสร้างนะครับ การพัฒนาโจ๊กเกอร์เริ่มต้นด้วยความท้าทายที่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการหาโทนเรื่องที่เหมาะสม หรือการหานักแสดงนำที่สามารถถ่ายทอดความซับซ้อนทางอารมณ์และความเจ็บปวดภายในตัวละครโจ๊กเกอร์ตัวนี้ นอกจากนี้นะครับ ภาพยนตร์โจ๊กเกอร์ยังเป็นภาพยนตร์ที่ไม่มีฉากแอคชั่นแบบหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไป แต่มันกลับเน้นย้ำถึงกรอบความคิดใหม่ๆเกี่ยวกับหนังที่สร้างจากตัวละครในคอมิกไปโดยสิ้นเชิงเลยก็ว่าได้ และการเสนอแนวคิดเหล่านี้กับสตูดิโอนั้นเป็นเรื่องที่ยาก เพราะภาพยนตร์ที่มีเนื้อหา dark หรือมืดมนแบบนี้อาจจะไม่สามารถดึงดูดรายได้ที่มหาศาลได้ในยุคที่หนังแอคชั่นแนวซูเปอร์ฮีโร่กำลังเป็นที่นิยมในช่วงยุคนั้นครับ วาคีน ฟินิกซ์ กับบทบาทที่ท้าทาย หนึ่งในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกระแสของภาพยนตร์ก็คือการแสดงของวาคีน ฟินิกซ์ในบทอาร์เธอร์ เฟล็ก นักแสดงคนนี้เป็นที่รู้จักจากบทบาทที่มีความเข้มข้นและความทุ่มเทในทุกๆบทบาทที่เขาได้รับ เขาสร้างตัวละครนี้ให้มีมิติและแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดของตัวละครของเขา ทั้งทางด้านร่างกายและด้านจิตใจให้ผู้ชมได้ดู ซึ่งวาคีน ฟินิกซ์ไม่เพียงแต่ลดน้ำหนักอย่างมากเพื่อสวมบทบาทนี้ แต่เขายังศึกษาเกี่ยวกับความผิดปกติของผู้ป่วยจิตเวชจริงๆ เพื่อทำให้ตัวละครที่เขาแสดงนั้นมีความสมจริงและทำให้ผู้ชมรู้สึกเข้าถึงได้อีกด้วย ความสำเร็จที่เกินคาดเมื่อภาพยนตร์โจ๊กเกอร์ได้เข้าฉายมันกลายเป็นความสำเร็จที่ไม่มีใครคาดคิด นอกจากจะกวาดรายได้ไปกว่า หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า ล้านเหรียญ จากทุนสร้างที่ใช้ไปเพียง ห้าสิบห้า ล้านเหรียญ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามทั้งผู้กำกับทอดด์ ฟิลิป และนักแสดงนำอย่างวาคีน ฟินิกซ์ ที่ได้รับรางวัลจากหลายเวทีมากมายจากภาพยนตร์โจ๊กเกอร์ครับ โดยสิ่งที่ทำให้ภาพยนตร์โจ๊กเกอร์นั้นประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงก็คือการที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ไปไกลกว่าแค่คำว่าหนังอาชญากรรมและฉีกกรอบหนังที่สร้างจากตัวละครในคอมิกทั่วไป โดยตัวหนังนั้นได้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวของสังคมที่แตกแยก สังคมที่ปล่อยให้ความรุนแรงและการแบ่งแยกทำลายจิตใจของคนคนหนึ่งจนถึงจุดแตกหักในที่สุดครับ สรุปแล้วนะครับจากภาพยนตร์ที่เกือบจะไม่ได้ถูกสร้างอย่างโจ๊กเกอร์กลับกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่โดดเด่นที่สุดแห่งยุคเป็นสิ่งที่ท้าทายกรอบของภาพยนตร์ที่สร้างจากคอมิกถ่ายทอดเรื่องราวที่มืดมนฉีกกรอบให้กับแนวทางใหม่ๆของการเล่าเรื่องและภาพยนตร์เรื่องนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าบางครั้งความเสี่ยงที่ท้าทายที่สุดก็อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เป็นได้ครับสำหรับภาพยนตร์โจ๊กเกอร์
If you just smile.